แบบไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะพามา ทำนานะครับด้วยใช้เครื่องหยอดนะครับ วันนี้พิกัดก็อยู่ที่ บ้านโคกเบง หมู่สิบนะครับแต่พื้นที่ อยู่ใกล้ บ้านสายตีสี่นะครับ อันนี้พี่เขาจะเทข้าวใส่ ถังข้าวนะครับ
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมก็เพิ่งตื่น
ครับ พี่เพิ่งทำเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้คิดว่ามันจะได้ผลเหรอ
ผมชอบลองของใหม่ครับ อย่าให้เขาโกหกได้
อ๋อ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ซื้อมาใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ เป็นพันธุ์อะไรครับ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้
เอาไว้เผื่อคนมาทวงหนี้
กระสอบเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็น พี่ชายเองครับ พี่สุรยุทธ์นะครับ เครื่องหยอดข้าวตัวนี้ก็ได้ยืมมาจากพี่กฤษนะครับ พี่กฤษสวนเก้าสิบนะครับ เป็นข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวกขหก
ครับเดี๋ยวคอยดู วิธีการหยอดต่อไปนะครับ นี่นะครับพื้นที่ที่เราจะหยอดนะครับ ประมาณ ประมาณจากไรนี่ เนี่ยนะที่มองเห็นนี่นะ ห้าไร่ประมาณครับ ห้าไร่กว่าๆ กะว่าจะใช้เวลาหยอดประมาณสักสองชั่วโมงได้ครับ ไปแล้วครับเดินเครื่องนะครับ ฮึ แรงครับแรงครับ นี่ครับ ฝังเม็ดข้าวได้ดีมากเลยครับ ครับเจออุปสรรคแล้วครับนี่ครับ ขา ขาแหวกล่อง เจอปัญหาครับติด ตออ้อยครับซึ่งว่า เนื่องจากว่าแปลงนี้ ครับ ก็ได้ปลูกอ้อยมาก่อนนะครับอันนี้เป็นการโละอ้อยเพื่อที่จะทำนานะครับ ก็จะมีอุปสรรคนิดนึงครับ ไปครับ ถ้าดินไม่มีเศษวัสดุนะครับที่เป็นชิ้นใหญ่ครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับก็จะหยอดได้ ก็จะหยอดได้ง่ายครับแล้วก็ไม่เหนื่อยครับ นี่ครับมาแล้วครับ การหยอดข้าวโดยเครื่องหยอดครับ โอ้ยกเอาเลยครับไม่มีการเบรกข้าวครับ ก็จะมี เอฟ ซี คอยให้ กำลังใจนะครับ มาสามท่าน
มาถ่ายมอไซค์เฮาอีกเด้อ
ครับหลังจากที่ดูรถไถแล้วก็มาดูมอไซค์บ้างครับคันนี้
เอสเก้าสิบ
แกม เอส เก้าสิบ ดิ เอส เก้าสิบ ครับ
เอาอีตู้มาทุบละสิเอาอีตู้มาทุบก้อนติกัน จ้าเมื่อวานนี้มา
ครับก็ เรื่องมอไซค์มันก็นี่ครับ เกี่ยมมากครับ สำหรับขี่ไปนาครับทำมา
เห็นเขาออก
<laughs> นี่ครับ
ไปมาแล้วทริป
โลโก้ครับ
เห็นเขาอยู่ปะหูนั่นเลย
โลโก้เข้าไปทริปที่เมืองเลยมาครับเนี่ยวันที่เก้ากรกฎาคมห้าเก้าครับ
เขาเลี้ยวออก ไปเบิ่งดิ
เมืองเลยแล้วพิษณุโลกเลย
พิษณุโลก
อ้าวว่าแม่นเป็น
ข้างหมองนั้นโคตร
นครไทยด่านซ้ายเอามันก็ติดเมืองเลยนั่นแหละ
แมน
ครับติดเขตติดต่อกัน
อืม เขาเป็นอย่างก็คือฮาเล่บอกมันนี่ขบวนอย่าง
ชมรมรถเก่า
ชมรมรถเก่า เอ็ม ซี นะครับ เห็นปะ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยสิครับ
<laughs> โอ้
ลองดู
ดีกว่าหวานไหมครับ
ก็น่าจะดีกว่านะ
น่าจะดีกว่าเนาะ
เห็นเขาว่ามาก็เลยลองดูอย่าให้เขาโกหกเราได้
ครับ อ๋อครับครับ ใกล้หรือยังครับ
ได้แล้วฮะ
ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหม
จะตายฮะ
อ้าวใกล้จะตายแล้ว <laughs> นี่ครับ ไม่มีการเบรกข้าวให้หยุดไหลครับเลี้ยวเลยครับยกหางขึ้นเลี้ยวเลยครับเสียเวลาแกบอกครับ
ไปเข้าไปหาคนนั้นเลยเขามาหว่านข้าวอยู่ เดี๋ยวดูเขาหว่านข้าว เฮ้ย คนสิซื้อหัวกับเฝ้าเล่นก็ดอก
ธุรกิจเยอะครับ
เยอะ
หยอดข้าวอยู่ดีๆมีคนมาโทรโทรมาซื้อวัว ก็เลยต้องรับโทรศัพท์ก่อนครับ
เดี๋ยวว่าอีกยี่สิบนาทีกลับไปหา
ฮัลโหล
เอาแล้วไงที่เราเราจะแยกร่างยังไงครับ ทั้งหยอดข้าว ทั้งไปขายวัว <laughs> กามเฮ้ย ครับวิถีชาวนานะครับคนบุรีรัมย์นะครับ หลังจากที่ทำนาด้วยการหว่านมาเป็นหลายสิบปีนะครับปีนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นการหยอดบ้างครับ ซึ่งมันยังเป็นของใหม่สำหรับคนบ้านเรานะครับ อ่าคนบ้านเราก็ใช้วิธีการหว่าน มาเป็นเวลานานแล้วครับได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับ แต่ส่วนมากก็จะ เสีย เสียซะมากกว่าได้นะครับก็ จะหันมานะครับ ใช้วิธีการหยอด มาลองดูครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ โอ้ เจอแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้เหนื่อยเหมือนกันนะครับ มีแต่เศษใบอ้อยเศษรากอ้อยเศษตออ้อยนะครับ ดูการไหลของเม็ดข้าวครับมองไม่เห็น <laughs> ฝั่งโน้นไหลดีกว่านี่ไงมองเห็นแล้ว โอ้โหสุดยอดเลย มองไม่เห็น ครับก็มาเก็บหัวงานครับ ประมาณสักสองถึงสามรอบ เนื่องจากตรงหัวงานนั้นข้าว มันหยอดยังไม่ถึงนะครับ
เขา
เลี้ยวครับเลี้ยวโอ้โห ชำนาญมากเลย เอาตามมีตามเกิดก่อนครับปีนี้ เนื่องจากว่า เศษซากพืชนั้นมันเยอะเกินไปครับ แต่ปีหน้าคงจะสบายครับ ดูสิครับท่าน พันเต็ม กระทู้กระทู้ไอ้แปลกร่องเลยครับ พันในตรงขากระทู้นะครับ ในการหยอดนั้นมันก็จะ ช่วยประหยัดเมล็ดพันธุ์ไปในตัวนะครับ ซึ่งอัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ก็ ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลต่อไร่นะครับ แต่ถ้าหว่านนั้นโอ้ยังไม่พออีก ยังไงก็ไม่พอนะครับ ห้าถึงสิบ กิโลครับ อ้าวเป็นไงครับพี่
นี่หัวหนึ่งไม่ค่อยออก
มีหัวหนึ่งไม่ค่อยออก เป็นเพราะอะไร
ไม่รู้เวลาทดลองดูออกนะ
เอาไม้แหย่ดูสิ
แต่เวลาลองดูมันก็ออกทุกรูเลย แต่เวลานี่มัน ดูเหมือนมันไม่ค่อยออกไอ้รูนี่วะ
มันมีหยากไย่หรือเปล่า
โอ้ทำความสะอาดแล้วเมื่อเช้านี่
ทำความอ๋อ
น่าจะเป็นเพราะแปรงหรือเปล่าวะ อยู่
นู่เงี้ย
เกิดแท้วันนี้ อยู่ใส่แต่เรื่อง
อยู่กับทอมตะเบ้สงสัยรถคันดำที่ห้องเดียวเห็นละมั้งมอไซค์ที่จอดคู่กับยายไหว
นี่มันไม่ตัดเข้ารูนี่พอดีอย่างว่าเลย เห็นไหม
ต้องหันแปลงออกอีก
หันมันทางนี้
ครับ
อืม แปลงมันหมุนตามจาน หรือเปล่าต้องขันให้แน่นหรือเปล่านี่ มีประแจไหมเบอร์สิบสี่
รุ่นนี้มันต้องใช้บล็อก
เออเนาะต้องใช้บล็อกดีกว่า
ข้าวเหนียวงามอยู่
นี่ปัด มันหมุนไปงี้เนาะ เสร็จปุ๊บแปลงมันมานี่วับเห็นไหม
อืม
อืม
มันบ่ได้ปัดเข้ารู
ถ้าอย่างนี้เข้าแน่นอน ตายแล้วมีไหมวะสิบสี่
มีสิบสี่อยู่บ้าน แล้วอยู่บนบ้านนะ อยู่กล่องเครื่องมือ
บนบ้าน
กุญแจเจ้าไหนบ่ติดรถมา อยู่
คิดด้วยเบอร์ที่ใส่มันบ่มี
อยู่ชั้นสองอยู่กองเครื่องมืออยู่ทางเทิง
กล่อง กล่องแรกอยู่ข้างเทิงนั่น
โดนตากแดดที่นี่จะเป็นลม
เอาขอยไปบ้านเขาก็เป็นตะคริวเจ็บตายเดี๋ยวนี้บ่กล้าอยู่ผู้เดียวเลยเดี๋ยวนี้ยังอาการบ่ดีขึ้น ยืนตากแดดเป็นสามชั่วโมง
โอ้สปอแต่มันเร็วแล้วก็เบิ่งติล่ะ สี่นิ้วครึ่งบ่นี่
ครับ
หัวเลยอ่ะ
ไม่ไม่มัดมาดๆเลยนี่
สมพอรวดเร็วทันใจนะติวัยรุ่นเนาะ
ขนาด รถข่อยใหม่ๆข่อยยังบ่ทันได้กล้าใส่ฮอดสี่นิ้วครึ่งนี่ก็ยังสะสี่นิ้วคือเก่าอยู่
อันนี้ไปเห็นบัสสี่นิ้วเอาแม่งสี่นิ้วครึ่งนี่เลยวะ
อ่า
สามร้อย